ครับ Rack Paramotor นะครับตรงนี้ก็เป็น ท่อนสี่เหลี่ยมนะมีสลักแล้วก็จะมีตัวสลักนี่ครับวิ่งเข้าไป เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใช้งานยังไงเนี่ยตัวแท่นก็ยาวมากครับ เสียบเข้าไปนะครับในรูเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ที่มันยาวๆเนาะมันจะได้แข็งแรงนะครับ ตบเข้าไปในรูครับ เสร็จแล้วก็นะครับ สลักตบปุ๊บล็อกนะครับ มีสลักข้างหลังแล้วพร้อมดึงออกได้นะ สำหรับใครที่ถอดเข้าถอดออกนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็เราเอาสลัก ตัวที่เป็นเกลียวนี่ครับเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วก็เนี่ยครับดึงไม่ออกครับดึงไม่ออก ทีนี้ เดี๋ยวก็เอาพารามอเตอร์มาใส่นะ สำหรับใครที่เคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมยกเครื่อง อันนี้ก็น่าจะทำ เขาเรียกว่า เฉพาะตัวเลยนะครับตัวไหน พารามอเตอร์ของใครของมันนะ นี่ครับ มี เขาเรียกว่ามีบ่านะมีบ่ารับนะครับตรงนี้นะ มีบ่ารับแบบว่าเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย มีบ่ารับแบบ ล็อกไว้นะครับพอมันเข้ามาปุ๊บมันก็ไปไหนไม่ได้ทีนี้เดี๋ยวมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้ประแจนะครับ ออกแบบได้ดีมากเลยครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้พร้อมเดินทาง นะ อยู่ท้ายรถนะใครเป็นรถเก๋งนะครับ ส่วนมากปิกอัพไม่มีปัญหาครับรถเก๋ง โอเคครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ช่างไว้ข้างล่างนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ